ทาทา ยัง หวานรับเดือนแห่งความรักโพสต์ภาพเปิดตัวแฟนใหม่เด็กกว่า 21 ปี เรียกว่าเสิร์ฟความหวานต้อนรับเดือนแห่งความรักกันไปเลยสำหรับนักร้องสาวทาทา ยังที่ตอนนี้ดูเหมือนหัวใจจะกระชุ่มกระชวยเป็นสีชมพูสดใสแบบสุดๆ เพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจโพสต์ภาพหวานขณะอยู่ในอ้อมกอดของหนุ่มหล่อปริศนาพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเธอเหมือนเดือนกุมภางานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นหนึ่งในนั้นคือคอมเมนต์ที่ว่าเรโตไวจังลูกกกกซึ่งทาทาก็ได้เข้ามาตอบกลับจริงงงๆไม่น่าเชื่อเบยแป้งแป้งไม่ได้เจอแป๊บเดียวเองเด็กสมัยนี้กินเก่งโตไวฮะจากนั้นคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้แซวต่อว่า สงสัยป้าต้องรีบไปหาแล้วก่อนหลานจะโตไปมากกว่านี้เร8 ขวบคันหลานกูไม่ได้เจ้าหลานโตไวมากอดแม่มิเลยเรมีอายุ8 ปีปยิ่งกว่าตุ่มใบยอมะละกอแตก ทั้งนี้ทาทาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโดนเทเซมาที่แพทที่ดำเนินรายการโดยแพทณปภาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาถึงเรื่องราวของความรักว่าตอนนี้มีคนคุยเป็นหนุ่มอายุ 21 ปีห่างกับนักร้องสาวถึง 21 ปีเลยทีเดียว